นี่อีกอันหนึ่ง ทำวันต่อวันจ้า มะพร้าวเผา หรือว่าต้มซะก่อนแล้วก็เอาไปอังไฟ ผู้ยายสิบ่เฮ็ดให้มันยากมันยุ่งมันก็แซ่บคือกันอยู่เด้พี่น้องลองเฮ็ดใส่กันเบิ่งแล้ว ต้มจักยี่สิบสามสิบนาทีแล้วก็เอาออกมาอังไฟนิดหน่อยแล้วก็เอาเลย หวานหอมแซ่บคือเก่า พุ่น ฮอด อ้าตัวนี้โอ้ งามบ่พี่น้อง งามไหมจ๊ะ รสชาติยังบ่เปลี่ยนเด้อ แซ่บเนาะ ก็เราสิอยากเฮ็ดนั่นแล้วว่ามัน เนื้อมันหนา หนาแต่เพิ่นนิ่ม เพิ่นว่าเพิ่นคันเผาคันอันนี้เอา เฮ็ดแบบนี้มันมันแซ่บไหมพี่น้องแซ่บอีหลี ก่อนสิเอาไปขายเจ้าของก็กินซิมอยู่นี่ล่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่ว่าคนหนึ่ง บางครั้งก็ขี้คร้านซื่อๆนี่วันต่อวันจ้าเมื่อวานก็ เรียบร้อยขายเบิดไปแล้ว นี่กำลังต้มอีกอยู่ต้มแล้วก็อังไฟนิดหน่อย ก็จบบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยาก แซ่บเหมือนเดิม ส่ำนี้ล่ะจ้า